สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ วันนี้สารพันปัญหาเรื่องท่อนะฮะ เราจะขออนุญาตมาพูดเรื่องท่อ Catalytic Converter นะครับ นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ จะมีหลายแบบมากๆเลย ผมขออนุญาตยกมาเอามาให้ดูแค่นี้นะครับ มันใส่ตั้งแต่รถ อะไรบ้างนะฮะ ก็คือเจ้า Catalytic ตัวเนี้ยผลิตนะครับ โรงงานรถยนต์ประกอบขึ้นมาเนี่ย ผลิตมาให้ใส่ตั้งแต่รถยนต์1ปี 1996 เป็นต้นไปนะฮะ จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็มีแทบทุกรุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ที่มี Catalytic ทุกรุ่นเลยครับ เพราะว่ามันเป็น เรื่องกฎหมายการประกอบรถยนต์นะฮะ ในเรื่องของมลพิษนะครับ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยรถซิ่งจำเป็นต้องใช้ไหมนะฮะ รถซิ่งส่วนใหญ่ก็จะถอดออกหนึ่งเลย ถอดออกเนี่ยเสียงดังขึ้นนะครับ และเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง Catalytic ตัวเนี้ยมันทำการมันอั้นลมเยอะมากครับ เวลารถที่ต้องการใช้กำลังแรงม้าในรอบกลางและรอบสูงเยอะๆสำหรับรถที่ modify มา หรือเพิ่งเริ่มต้น modify เนี่ย แล้วเรามาขยายท่อนะครับ เปลี่ยนพักกลางสูตร auto ซิ่งนะฮะหรือ manual ซิ่งเปลี่ยนปลายท่อนะครับ เป็นสูตร auto ซิ่ง manual ซิ่งตี header เราต้องการไอเสียให้ไหลลื่นได้เร็วกว่าเดิมนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องถอดออกนะครับ แต่ในส่วนปัญหาที่ตามมาอาจจะมีปัญหาเรื่องไฟ check engine โชว์บ้าง แต่เราก็มีสิทธิ์ เราก็ทำตัวหลอกไว้ให้นะครับ ก็จะอาจจะมีบางคันน้อยคันที่ มันไม่หายนะครับ หรือว่าเราจะอาจจะมีหน้าจอเป็นพวกเกจวัดคอยลบพวกไฟ check engine อันนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้พูดในถึงเรื่องรถซิ่งนะฮะเพราะรถซิ่งเนี่ยทำใจยอมรับได้อยู่แล้วว่าอยากเอา cat ออกให้ได้เสียงและอัตราเร่งนะครับ แล้วก็มาไล่เรื่องระบบหม้อพักกัน แต่ถ้าในรถบ้านล่ะ ในรถบ้านมีความจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่าถ้ารถบ้านรถ standard นะครับ ถ้าไม่มี catalytic ตัวนี้หนึ่งเลยเสียงดังขึ้น 2กินเหม็นนะครับ กินไอเสียเนี่ยจะเหม็นนะฮะ เวลาจอดอยู่ในบ้านนะฮะ หรือว่าเดินไปข้างหลังเนี่ยกินเหม็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ไฟ check engine ก็จะโชว์ด้วยนะครับ ผมก็จะเจอลูกค้า inbox เข้ามาถามหรือเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ร้านบ่อยมากนะครับ ว่าเฮ้ยขับมาแล้วเนี่ยไฟ check engine โชว์พอเราเช็คโค้ดนะครับ ทางร้านผมเช็คโค้ดให้หรือว่าอาจจะไปเช็คโค้ดที่อื่นตามศูนย์บริการต่างๆ มา ฟ้องว่า catalytic พังนะครับ เราก็จะเปลี่ยน cat เข้าไปให้ใหม่นะฮะหนึ่งเลยนะฮะเพื่อไม่ให้ไฟ check engine โชว์นะครับ แล้วก็กลิ่นไม่เหม็นนะฮะที่สำคัญนะเวลา cat มันเสียเนี่ยหรือว่าเก่าๆเริ่มตันแล้วรถก็จะวิ่งไม่ออกนะครับ อัตราเร่งก็จะแย่ลงกินน้ำมันนะครับ หรือบางที cat เนี่ยมันเริ่มพังแล้วเสียงก็จะดังกกกกกกกนะฮะอายุมันเป็นแสนกิโลนะครับพวกนี้ที่เราเปลี่ยนให้ไปนะครับ เท่ากับของเดิมโรงงานรถเลยนะครับ ก็เจ้า cat เนี่ยถามว่ารถบ้านตอนนี้ค่อนข้างกลับมาเปลี่ยนเยอะมากเยอะมากขึ้นนะฮะบางคันก็กินน้ำมันนะฮะไม่มี cat อะไรเงี้ยทางร้านอาร์ทซิ่งก็เลยจัด catalytic ใหม่เนี่ยไว้คอยให้บริการรถบ้านทั่วไปนะฮะใส่ได้ทุกรุ่นนะ Benz BM Volvo นะครับ Toyota Honda Mitsu Nissan ทุกรุ่นเลยนะฮะ ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล Cat ของเราเนี่ย เหมือน Cat ของโรงงานเลยฮะ แต่ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ ทางร้านเรานำเข้ามาจากต่างประเทศเองนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องไฟโชว์กลิ่นเหม็นนะครับ แล้วก็แบบแคทแบบเก่าแล้วมันเร่งไม่ออกเนี่ย ตัวนี้ช่วยได้เลย ราคาพร้อมติดตั้งนะอยู่ที่ 8,500 นะครับ ถึง 10,000 บาท หรือว่าแล้วแต่หน้างานนะฮะว่าการดัดแปลงอ่ะ มันยากแค่ไหนนะฮะ ถ้าไม่ได้ดัดแปลงอะไรยาก แล้วก็ใช้แคทลูกตัวขนาดไซส์ปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 8,500 นะฮะ ซึ่งอาจจะถูกกว่าศูนย์บริการเยอะมาก แล้วก็การการันตีเนี่ยก็เป็นแสนกิโลนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยก็ใช้เรียกว่าใช้ลืมอ่ะใช้ยาวนะครับ อีกรอบหนึ่งสนใจนะฮะเรื่องรถบ้านที่ใช้ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะที่ผมกล่าวไปเบนซ์ BM Toyota Honda Mitsu Nissan รถดีเซล รถเบนซินเนี่ย Cat พังเนี่ยมาเปลี่ยนที่อาร์ทอซิงได้ครับ ไม่แพงนะฮะ แล้วก็หรือจะมาให้ผมทำการตรวจเช็คก่อนก็ได้ว่ารถของคุณเนี่ยพังหรือยัง Cat มันพังหรือยังเสื่อมสภาพหรือยังนะครับ มาที่อาร์ทอซิงได้เลย สนใจยังไงนะฮะ อย่าลืมนะครับแคตตาไลติกนะครับ มาเปลี่ยนกันได้ ขอบคุณนะครับ สนใจมาอาร์ทอซิงได้เลยครับ ขอบคุณครับ